สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับเป็น Nissan Navara นะครับตัวนี้เป็นตัว ปี 2019 นะครับจด 20 เลยนะครับคันนี้ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวที่หายากนะครับเป็นตัว Limited เลยนะครับเป็น Black Edition นะครับเป็นตัว 2.5e Black Edition นะครับ ปี 2019 จด 20 นะครับเป็น 4 ประตูนะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อมากนะครับเป็นดำแดงเนาะ ราคานะครับเสนอขายอยู่ที่ 555,000 บาทนะครับ555 นั่นเองนะครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับเป็นรถ 4 ประตูเกียร์ manual นะครับ เป็นตัว Black Edition 2.5G นะครับ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะต้องบอกว่าคันนี้สวยมากนะครับและน่าใช้มากเลยนะครับสำหรับใครที่หลงใหลในตัว Nissan Navara นะครับดูได้เลยนะครับออปชั่นจัดเต็มมากคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอก ครอบเป็นสีดำ Gloss Black สวยๆมานะครับนี่ ราคา 555,000 ก็มองว่า คุ้มนะครับฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอนนะครับระบบออปชั่นเพียบเลยนะครับ ชุดกันชนด้านหน้าก็แนบสนิทเลยมีโป่งล้อมาให้นะครับจากศูนย์นิสสันเลยนะครับก็ต้องบอกว่ารถนิสสันเนี่ยเป็นรถกระบะที่อึดมากนะครับมีมาตั้งแต่หลายปีแล้วตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้เนาะ เมื่อก่อนเขาก็นิยมไปใช้แบบวิ่งในโรงงานนะครับเพราะว่าเป็นรถกระบะบรรทุกพันแกร่งโดยแท้เลยนะครับสำหรับนิสสัน ตัวกระจังอันนี้ก็เป็นสีดำ piano black นะครับสวยๆเลยสีนี่แท้เดิมทั้งคันเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูข้างๆเนาะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปนะครับ ก็อันนี้รถเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะก็เลยมาจอดอยู่ริมด้านนอกหน่อยนะครับก็ดีละกระทบแสงเต็มที่นะครับลูกค้าจะได้ดูว่าเส้นแสง ของเขาเป็นแบบไหนนะครับว่าตัวรถบริษัทเพชรยนต์นะครับเดิมๆนะครับคันนี้ตัวแม็กก็เป็นสีดำนะครับ เป็นลายใบพัดนะมาพร้อมยางโตโยนะครับ ก็ต้องบอกว่ายางก็แพงนะครับเป็นยางปี 2019 ด้วยนะครับตัวนี้ กับบันไดด้านข้างนะครับไม่มีแตกหักสมบูรณ์ 100% นะครับโป่งล้อก็ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับสติกเกอร์ของเดิมนะครับนี่ตัว Black Edition จะมีลายสติกเกอร์ตรงนี้ด้านข้างประตูแล้วก็ตรงฝาโปร่ง นะครับจะเป็นดำด้าน นี่ดูแสงนะครับสวยๆเลยนะครับกระจกข้างก็พับไฟฟ้า นะครับมีไฟเลี้ยวฝังมาด้วยนะครับหูเนี่ยเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงานะ นี่นะครับติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับกระจกแท้นิสสันนะครับนี่ รถสวยๆนะครับรถเป็นกุญแจแบบ smart keyless ด้วยนะตัวนี้นะครับก็ สะดวกสบายนะครับเป็นรถปี 19 จด 20 นะครับ เป็น 4 ประตูนะครับตัวสูงนะครับ Black Edition นะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นแม็ก เป็นลายใบพัดเหมือนกันนะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับเป็นยางโตโยเช่นกันนะปี 2019 นะครับชุดโป่งล้อนะครับเดิมๆ ต้องบอกว่าตัวรถอะเอาเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะครับเราล้างทำสปา เบาะข้างนอกข้างในนะครับฉีดฆ่าเชื้ออะไรต่างๆใช้ได้เลยนะครับ ชุดกันชนด้านหลังก็เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงานะครับด้านบนเป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับ นี่โลโก้ตัว E ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไฟท้ายก็เดิมๆเลยเป็นหลอดไส้นะครับ เอกลักษณ์ของนิสสันเนี่ยจะมีตรงนี้นะครับมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนสปอยเลอร์ชิ้นหนึ่งนะครับมันจะติดกับชุดกันชนมานะครับตัวนี้มีกล้องมาด้วยนะครับมีกล้องมองหลังให้มือเปิดเป็นสีดำด้านนะครับ ก็เรียบหรูดูดันนะครับเพราะว่าเขาจะทำให้มันคุมโทนนะ Black Edition มันก็จะเป็นรุ่นพิเศษรุ่น Limited ที่จะเป็นดำแดงขาวดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัว Black Liner ก็เดิมๆเลยนะครับโลโก้นิสสันอยู่ครบผ่านการใช้งานน้อยนะครับตัวนี้ นะครับชุดช่วงล่างด้านล่างก็ของเดิมนะครับทุกจุด ตัวรถไม่มีจมน้ำจนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับไม่มีสนิมขึ้นเลยเห็นไหมครับดูได้เลยนะครับว่ารถ สภาพเดิมๆนะครับไม่มีย้อมแมวเลยรถบริษัทเพชรยนต์นะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยมากนะครับแม้กระทั่งมือเปิดของเขาก็เป็นสีดำนะ ทั้ง4บานเลยนะครับ นี่เดี๋ยวแอบให้ดูข้างในนิดนึงนะครับนี่รถมาใหม่นะดูสีนะครับ สดมากนะครับสวยมากนะครับดูได้เลยเนี่ย เนื้อสีเดิมๆนะครับ ยางประตูอะไรทุกอย่างแนบสนิทหมดทุกจุดนะครับ ตัวรถแบบว่าสีเดิมทั้งคันนะครับออกป้ายแดงยังไงมาอย่างนั้นเลยนะครับดูหัวน็อตนะครับนี่ข้างใน ซอกประตูนะครับ ใครอยากได้รถมือสองสภาพดีนะครับสวยๆนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Nissan Navara 2.5e Black Edition นะครับ ดูนะครับเป็นหนังสีดำเดินตะเข็บคู่สีแดงนะครับ ไร้ริ้วรอยกระจกไฟฟ้ามือเปิดโครเมียมนะครับเนี่ยไร้ริ้วรอยจริงๆคันนี้น่าใช้มากนะครับกระจกก็เป็นนิสสันแท้ นะครับเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับรถบริษัทเพชรยนต์นะรถเดิมนะครับ ตัวเบาะของ Black Edition ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาต่างหากนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็มีลวดลายให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ ตัวเบาะนี้พับได้นะแต่พับจากด้านล่างขึ้นไปนะครับพับจากด้านล่างขึ้นไปนะครับตัวนี้มีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับสำหรับตัว Black Edition ก็ครบเครื่องเลยนะครับเรื่องใช้งานนะครับ ที่สำคัญคือเป็นรถปี 19.20 และไมล์น้อยมากนะฟรีดาวน์จัดเต็มได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับตรงด้านหลังแถว2ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็จะอยู่ตรงขาอาจจะเกะกะบ้างไม่เกะกะบ้างแล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องปรับอากาศด้านหลังนะครับก็คนผู้โดยสารด้านหลังก็จะนั่งเย็นสบายนะเพราะว่าตัวแอร์มันจะต่อท่อมาจากด้านหน้าโดยตรงนะครับแอร์เปิดด้านหน้าแอร์หลังก็ทำงานทันทีนะครับ มันจะแค่ถ้าเราจะเปิดปิดเราก็แค่ปิดจากตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ มันจะไม่ได้คุมแบบแยกตู้อิสระอะไรนะหลังคาอะไรเดิมๆนะครับสะอาดนะครับ ไฟดูม่านบังแดดด้านหน้ายังไม่แกะเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะ ตัวเบาะก็เป็นหนังนะครับดูแลง่ายนะครับแผงประตูด้านนอกนี้คิ้วโครเมียมก็เดิมๆนะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้นะครับราคา 555,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่อยาก ได้รถกระบะ4ประตูนะครับผ่อนเพียง 10,000 นะครับฟรีดาวน์นะครับของแบรนด์นิสสันนะครับก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ Nissan Navara 2.5e Black Edition นะครับ ประตูคนขับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเม็ดโรบอทอยู่ครบหมดนะครับสวยๆเลย แผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังสีดำนะครับ ตัดได้นะครับ กระจกไฟฟ้า4บาน ออโต้บานคนขับนะครับ central lock อันนี้ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ คือตรงแผงประตูส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะครับ พวก central lock กระจกล็อกเด็ก ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นเพจของนิสสันนะ จะอยู่ตรงซอกประตูหน้านะครับ ดูเนื้อสีนะครับ ด้านนอกด้านในนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราทำความสะอาดให้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบหรือไม่ถูกโฉลกนะครับ ตัวแอร์ก็เป็นกลมๆทรงสปอร์ตนะ พวงมาลัยก็เป็น multifunction เลยนะครับ ตัวนี้มีทั้ง cruise control นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะครับ เราสั่งการได้จากตรงนี้เนี่ย มันจะมีจุ่มลักษณะอยู่ฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้นิสสันนะครับ แต่แอร์แบ็กอยู่ในนี้นะครับ ดูปุ่มนะครับ ไม่มีถลอกนะครับ ใหม่ๆเลย พวงมาลัยก็สวยๆนะครับ เย็บได้จริงมาเลยนะครับ หนังนะครับ นี่นะครับ มี Trip A Reset ปรับความสว่างเรือนไมล์ล็อกความเร็วอะไรต่างๆ มีให้หมดนะครับ คันนี้ก็ต้องค่อนข้างตอบโจทย์และครบครันมากเลย และที่สำคัญคือคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ หรือปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับ มันจะซ่อนอยู่ใต้ตรงที่ปัดน้ำฝนนี่นะครับ เราขึ้นมาเหยียบคลัตช์ปุ๊บ เรากดปุ่ม Push Start ได้เลยนะครับ กดทีเดียวแล้วปล่อยนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทเลยเนาะ ตัววิทยุตัวนี้นะครับ เป็นของเดิมติดรถนะครับ แต่ว่าในจอตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ ภาพจะตัดไปที่กล้องเลยนะครับ คือจอขนาดเนี้ยกำลังเหมาะสมนะครับ ก็คือเราเข้าเกียร์ถอยหลังมันก็จะกล้องมันจะแสดงผลทันทีนะครับ วิทยุตัวนี้ค่อนข้างครบเครื่องนะ มี CD เนี่ย มี DVD นะครับ ต่อ iPod ได้นะครับ มีอะไรนะ เชื่อมต่อ USB ได้นะครับ แล้วก็ CD DVD ได้ มีสายด้านล่าง AUX หรือ USB นะครับ มันจะเชื่อมต่อลิงก์เข้าวิทยุได้เลยนะครับ แล้วตัวแอร์คันนี้ก็เป็นออโต้แล้วด้วยนะครับ แอร์ของนิสสันน่ะ มันจะไม่มีปุ่มเปิดปิด เราบังคับจากแรงของพัดลมเนี่ย อันนี้คือปิด ถ้าเปิดเนี่ยก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับ แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมเปิด AC ถ้าเราลืมเปิด AC แอร์เราก็ไม่เย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะปรับเป่าตรง เป่าเท้า เป่าเท้าอย่างเดียว แล้วก็ไล่ฝ้าด้วยอะไรต่างๆ ก็ใช้งานง่ายนะครับ เป็นรถกระบะที่เกิดมาใช้งาน 100% เลยนะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed เลยนะครับ หัวเกียร์ก็สวยๆแบบนี้เลยเป็นโครเมียมนะครับ เวลาจะเข้าก็กดหัวมันลงนิดนึงนะครับ เกียร์ R นะครับ ถ้าเกียร์ 1 2 3 4 5 6 ก็เข้าปกติเหมือนรถกระบะทั่วไปนะครับ เวลาจะเข้าถอยหลังก็แค่กดหัวมันลงอย่างเดียวนะครับ ถุงเกียร์ก็สวยๆเลย หัวเกียร์ก็เนียนๆเลยนะครับคันนี้ ราคา 555,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมดูเลขไมล์อีกทีนึงนะ ผมรถจำไม่ได้เลยจริงๆนะครับ ต้องขออภัยลูกค้า คันนี้ไมล์75,000 กิโลนะครับ 75,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์นะครับ กับราคา 555,000 บาทนะครับ ไมล์75,000นะครับ ก็ถือว่ากำลังสวยนะครับ กับรถปี 19-20 ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับ คือถึกทนแน่นอนคันนี้นะครับ ยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับ ในตัว Black Edition คันนี้นะ ต้องบอกว่าหายากนะครับสำหรับสีแดงด้วยนะครับ เป็นตัวสูงขนาดนี้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ คันนี้นะครับ Nissan Navara 2.5 Black Edition นะครับ ปี 19.20 นะครับ เลขไมล์75,000 กับผมเนตเพชรยนต์นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถคันจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่ซอยเสรีไทยนะครับ 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ นี่เลยรถสวยๆ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ที่บริษัทเรามีรถให้ท่านเลือกเยอะเลยนะครับ สนใจคันไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ